สวัสดีครับ 360 องศาเกษตร คุยเรื่องเกษตรทุกองศา วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของการทำยังไงให้วัชพืชที่เป็นปัญหาหลักของเราเนี่ยตายได้นานขึ้น ไม่ต้องเสียเวลาในการกำจัดหญ้าบ่อย ครับเพราะการกำจัดหญ้าเนี่ยเป็นต้นทุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าแรงแล้วก็ ค่าสารเคมี นะครับคราวนี้ มันมี ผลิตภัณฑ์ตัวไหนบ้างที่มาช่วยเกษตรกรที่จะทำให้ หญ้าเนี่ย ที่เรากำจัดไปเนี่ยขึ้นช้านะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำให้รู้จักกับสารฟลูมิออกซาซิน ตัวนี้ชื่อว่าเคนชิน เป็นสารฟลูมิออกซาซินนะครับ เป็นสารในกลุ่มของยาคุมวัชพืช ซึ่งตัวนี้เนี่ย ทั้งคุมวัชพืชก่อนงอกแล้วก็สามารถที่จะเป็นคุมค่าคือค่าตอนที่ หญ้าเนี่ยขึ้นมาเล็กๆได้ตัวเคนชินหรือฟลูมิออกซาซิน 50% WP ตัวนี้นะครับกลไกก็คือจะเข้าไปทำลายระบบเกี่ยวกับเอนไซม์ของพืชนะครับเกี่ยวกับการสังเคราะห์แสงครับแล้วก็ทำให้เมล็ดวัชพืชที่งอกออกมาหน้าตาย นะครับแล้วก็มีผลในการที่เสริมฤทธิ์ยาฆ่าหญ้าด้วยทำให้หญ้าตายดีขึ้นจุดเด่นของฟลูมิออกซาซินนะครับ มีพิษต่อพืชประธานต่ำถ้าเราใช้อย่างถูกวิธี นะครับสามารถควบคุมวัชพืชเนี่ยได้ 2-3 เดือนเลย อยู่ค่อนข้างนานเลยนะครับถ้าเทียบกับยาคุมตัวอื่น แล้วก็ สามารถกำจัดวัชพืชที่เป็นประเภทใบกว้างได้เด่นด้วยคราวนี้เรามาดูวิธีการใช้ของเคนชินในพืชต่างๆอัตราการใช้ของเคนชินเนี่ยอยู่ที่50 กรัมนะครับหรือ1ซองเนี่ยต่อน้ำ200 ลิตรพ่นได้เนื้อที่2ไร่หรือว่า25 กรัมต่อพื้นที่1ไร่สามารถผสมกับยาคุมชนิดอื่นได้สามารถผสมกับยาฆ่าหญ้าชนิดอื่นได้ยกตัวอย่างเช่นในสวนไม้ผลนะครับจะเป็นลำไยทุเรียน ในสวนยางพาราในสวนปาล์มนะครับก็คือใช้อัตราเนี่ย50 กรัม1ซอง ผสมกับสารที่เรารู้จักกันดีๆนะครับก็คือกลูโฟซิเนตอัตราประมาณ2ลิตรต่อน้ำ200 ลิตรนะครับแล้วก็ฉีดพ่น ในไร่อ้อยหรือไร่มันสำปะหลังเนี่ยก็สามารถใช้เคนชินนะครับอัตรา1ซองผสมกับอะเซโตคลอร์1ลิตรพ่นได้พื้นที่2ไร่ส่วนในนาหว่านแห้งเนี่ยนะครับก็ใช้เคนชิน1ซอง ผสมกับเพนดิเมทิลินอัตรา1ลิตรหรือว่าเคนชินผสมกับออกซาไดอะซอน500 ซีซีพ่นได้พื้นที่2ไร่นะครับ ก็เป็นตัวอย่างการใช้เคนชินเล็กๆน้อยๆนะครับ คราวนี้เนี่ยเกษตรกรก็ สามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับ ให้เหมาะกับตัวเอง ในการที่เราใช้การตัดหญ้าเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วนะครับ เราไม่ใช้สารเคมี แต่ถ้าจำเป็นในกรณีที่เราทำงานไม่ทัน หรือว่าวัชพืชขึ้นเร็วจนเกินไปเนี่ยเราสามารถนำเคนชินเนี่ยไปผสมยาฆ่าหญ้าหรือยาคุมปรับใช้ได้ตามต้องการ คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถที่จะส่งเข้ามาในกล่องข้อความได้ นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเนื้อหาเนี่ย มีประโยชน์กับเกษตรกรท่านอื่นก็ขอบคุณที่ช่วยกันกดไลค์แล้วก็แชร์ให้กับเขา นะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อๆไปของ 360 องศาเกษตร คุยเรื่องเกษตรทุกองศา ขอบคุณครับ สวัสดีครับ